คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณสุนันท์คุณสันติกนกพัฒนกิจ รับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศแก่บิดามารดาปู่ย่าตายายญาติและเทวดาทั้งหลายครับก็ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณสุนันท์คุณสันติกนกพัฒนกิจมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะ ทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสุนันท์คุณสันติกนกพัฒนกิจพร้อมทั้งบิดามารดา ปู่ย่าตายายญาติและเทวดาทั้งหลายจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพรเพ็ญชาญพาณิชย์ศรัทธาของคุณพรพรหมมนูพิบูล ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพนะพรุ่งนี้นะจะได้อนุโมทนาสาธุนะ ก็ได้อุทิศกุศลให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาด้วยนะครับขออนุโมทนาสาธุกันในเช้า ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เอาละครับ ปริเฉทที่หนึ่งมีกี่เล่ม1 2 3 4เล่มมีอาจารย์แต่งกี่คน5คนเอามาเรียงเลยครับ เอามาเรียงเริ่มต้นจาก อภิธรรมคืออะไรหาคำตอบ นะหาคำตอบได้ถึงจิตคืออะไรอารมณ์คืออะไร ตั้งคำถามคำตอบได้ ไปหาคำตอบอารมณ์คืออะไรเนี่ย ข้ามวันข้ามคืน พอรุ่งขึ้นอีกวันพุธหนึ่งก็ไปอีกท่านก็ป่วยแล้ว ตกลงได้จากท่านมาวันแรกวันเดียววันที่สองไปท่านป่วยจนกระทั่งตายจากกัน ผมได้มาแค่นี้ครับ วิธีเรียนธรรมะ ตั้งคำถามแล้วหาคำตอบมอบให้ท่านทุกคน ไปตั้งคำถามแล้วหาคำตอบ หาคำตอบได้แสดงว่าเรารู้ หาคำตอบไม่ได้ต้องไปค้นคว้าถ้าค้นคว้าไม่ได้ให้ถามผู้รู้นี่ผมจำมาได้แค่นี้ และใช้จนกระทั่งทุกวันนี้ จะสังเกต พอเริ่มต้น ธรรมจักรกับวัตนสูตรคืออะไร เอามาใช้ ธัมมะคืออะไร เอามาใช้ ใช่ไหม17คืออะไรเอามาใช้คัมภีร์คืออะไรเอามาใช้ แล้วก็ค่อยๆตั้งคำถามหาคำตอบไปเรื่อยๆเพราะมันเป็นส่วนย่อย ไอ้สิ่งที่มันใหญ่ๆให้มันเล็กลงเล็กลงเล็กลง และถ้าไม่รู้จริงๆ เราก็ค้นคว้าหาคำถาม ผมมั่นใจนะฮะ ตำราในเมืองไทยเราโดยเฉพาะไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาจารย์ช่วยเราได้เยอะ ช่วยเราได้เยอะผมมั่นใจก็ตรงที่ว่าเอาละบาลีผมแปลไม่ได้แต่มีผู้แปลไว้ให้มีแต่เรามี พยัญชนะกับอัฏฐะอยู่ในใจ พยัญชนะนี้หมายความว่าอย่างไรอัฏฐะของพยัญชนะนี้คืออะไร ถ้ารู้พยัญชนะนี้แปลว่าอะไรรู้อัฏฐะของคำพยัญชนะนี้หมายถึงอะไร มาแบ่งกัน มาแบ่งกัน นี่ครับ นั้นผมจึงไล่เริ่มต้นตั้งแต่นะโมเลย พยัญชนะคือนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คำแปลเอามาดู อัฏฐะของคำว่านโมนั้นคืออะไร ตัสสะภะคะวะโตคืออะไรอะระหะโตคืออะไร สัมมาสัมพุทธัสสะคืออะไร หลวงพ่อเสียงช่วยผมได้เยอะ เอาเตียท่านไม่ได้เป็นมหาปริญญาแล้วนะเป็นนักปฏิบัติของท่านตามภาษาของท่าน วัดท่านก็ไม่อยู่ ท่านอยู่ป่าช้า ป่าช้าองค์เดียว คุณสัญชัย ต้นไม้ต้นหนึ่งถ้าพระไปเรียรายเงินเข้ามาซื้อต้นไม้ปลูกไว้พระไปนั่งทุกองค์ต้องเป็นอาบัติทุกกฎทั้งนั้นนะ กุฏิหลังหนึ่งเนี่ย ไปเรียรายเข้ามานะ แล้วมาสร้างเป็นกุฏิ พระทุกองค์มานั่งต้องไปอาบัติทุกกฎหมดนะ โอ้ จริงๆครับ ไปดูในบุพสิกขาวรรณนาไปดูในพระไตรปิฎกใช่แล้ว ท่านทั้งหลาย การเลี่ยไรเข้ามาสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวัดสำเร็จเป็นโบสถ์เป็นวิหารแล้วพระองค์หลังที่มานั่งมาใส่ก็เป็นอาบัติทุกกฎหมดเลย ท่านจึงไม่ยอมไปนั่งในกุฏิที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยการเลี่ยไรประชาชน พระสร้างไม่ได้ครับ ต้องฆราวาสสร้าง เรื่องการก่อสร้างเป็นเรื่องของฆราวาส ไม่ใช่พระ พระสร้างได้กว้างเท่าไรกี่ศอกยาวกี่ศอกได้แค่นั้นนะครับเกินนอกจากนั้นปรับเป็นอาบัติหมด ถึงแสดงอาบัติแล้ว ก็ไม่ตกต้องรื้อ ถ้าไม่รื้อใครไปนั่งต้องเป็นอาบัติหมด นี่คือวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นให้เรารู้ไว้ ท่านบอกผมนะคุณสัญชัยนะ รู้ไว้และช่วยกันเผยแผ่ นี่ครับ ผมได้จากหลวงพ่อเสียงคืออรหังกับอรหันต์เหมือนกันไหม โอ้ผมก็บอกว่าเหมือนกันนะหลวงพ่อไม่เหมือน โยมสัญชัยไหว้พุทธเจ้าว่าไงอรหังสัมมาสัมพุทโธอรหังไง และโยมจะมาแปลอรหันต์ได้ยังไง บาลีอรหังทำไมไปแปลอรหันต์ อรหังเป็นคุณความดีของพระพุทธเจ้า อรหันต์เนี่ยเป็นความดีของสาวก เราไปลดตำแหน่งพระพุทธเจ้าให้เป็นสาวก แล้วตำแหน่งพระพุทธเจ้าไว้ที่ไหน โอ้ผมต้องกราบท่านนะฮะ เห็นไหมเหตุผลนะฮะ เราไหว้พุทธเจ้าว่าอรหังใช่ไหมฮะสัมมาสัมพุทธอรหังนั้นบริสุทธิ์ที่คุณนะฮะ เปลี่ยนเป็นอรหันต์ไม่ได้นะครับ อรหังนั้นบริสุทธิ์ที่คุณนะ สัมมาสัมพุทโธนั้นเป็นปัญญาที่คุณนะ พระควานะเป็นมหากรุณาที่คุณนะ เนี่ยท่านทั้งหลาย อันอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาก็คือ นมัสการคุณของพระเจ้าสามประการหนึ่งเป็นอรหังสองเป็นสัมมาสัมพุทโธสามเป็นภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา ผมขับรถไปสุพรรณเนี่ยถึงบางลี่อ่ะ ไม่รู้หลวงพ่อองค์ไหนจนทุกวันเนี่ยยังไม่เจอหน้ากันเลยเป็นไง โยมเผยแผ่ธรรมะ ให้ญาติโยมภาวนาว่าพุทโธเมนาโถก็ดีอยู่หรอก แต่มีสิ่งดีกว่านี้โยมจะเอาไหม ผมจอดรถทันทีเลยครับ จอดรถเลยหลวงพ่อบอกมาเถอะผมจะได้ช่วยเผยแผ่ และท่านบอกไงก็อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาไงดีกว่าอะไรทั้งหมด โอ้สาธุจริงไหมครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาดีกว่าพุทโธเมนาโถ ดีกว่าอะไรทั้งหมด เพราะพุทโธเมนาโถ ไม่ได้กล่าวถึงคุณของพระพุทธเจ้าสามประการ แต่อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา ยกย่องพุทธเจ้าด้วยคุณสามประการหนึ่งพุทธเจ้าเป็นอรหังพุทธเจ้าเป็นสัมมาสัมพุทโธพุทธเจ้าเป็นภควา ดีกว่าอะไรทั้งหมดโอ้เจ้าพระคุณสาธุสาธุ จนทุกวันนี้ผมก็ได้จาก นะบัณฑิตทั้งหลายได้ช่วยกันบอกของดีๆเอามา เพราะนั้น ท่านทั้งหลาย อรรถะของธรรมะแต่ละคำละคำ แต่ละคำที่พระเจ้าตรัสอัฏฐะมีมากกว่าหนึ่ง อัฏฐะมีมากฉะนั้นเราเรียนธรรมะนี่ ตอนนี้เราเรียนธรรมะนะฮะ17คัมภีร์นะ ฮะชาตินี้จะได้สัก กี่สูตรก็ไม่รู้อย่าพูดถึงคัมภีร์เลยนะฮะ เพราะนี่หนึ่งใน สังยุตตนิกาย มหาวรรคเท่านั้นเองยังมีอีกหลายร้อยสูตรนะฮะ จำได้ไหมครับว่าแต่ละวรรคแต่ละวรรคก็มีกี่สูตรกี่สูตรแตกต่างกันนะฮะไม่เป็นไร นะ ผมเคยบอกกับท่านทั้งหลายไว้นะ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเปรียบเหมือนภูเขาหิมาลัย ตัวผมเนี่ยเหมือนมดตะน้อยตัวนิดเดินไต่ที่เขาหิมาลัยไป เดินได้แค่ไหนก็รู้แค่นั้นนะครับ ไม่ใช่เดินมาทั่วแล้วหรอก คำสอนพระเจ้ามีมากเหมือนภูเขาหิมาลัย ตัวผมเหมือนมดตัวเล็กๆเดินไต่เขาไป เดินไต่ถึงไหนรู้ได้แค่นั้น ฉะนั้นที่นำมาอธิบายมาบรรยายคือได้เดินไต่มาแล้ว พอจะบอกกันได้ ไอ้ที่ยังไต่ไปไม่ถึงอีกเยอะนะฮะ ตกลง มรรคมีสามให้เข้าใจไว้ก่อน นะปุพพภาคมรรคมรรคเบื้องต้นเริ่มที่สติปัฏฐาน ปริโยสานมรรคสุดท้ายที่อริยมรรคมีองค์8อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทางสายกลางคืออริยมรรคมีองค์8ท่านทั้งหลายครับเมื่อเราเข้าใจ ทางสายกลางว่ามีอริยมรรคมีองค์8การเริ่มต้นให้ถึงอริยมรรคต้องเริ่มต้นที่อริยสัจสี่ครับ อริยสัจสี่เป็นตัวมัชฌิมาปฏิปทาครับ เรายังเข้าใจว่าอริยมรรคมีองค์8เป็นตัวมัชฌิมาปฏิปทาไม่ใช่ครับ อันนั้นเป็น ยอดสูงสุดเลย แต่ตัวเริ่มต้นจะให้ถึงอริยมรรคมีองค์8นั้นต้องเริ่มต้นที่อริยสัจสี่ ต้องเริ่มต้นที่อริยสัจสี่จึงจะถึงอริยมรรคมีองค์8จะเริ่มต้นที่อริยสัจสี่อย่างไร ศึกษากันต่อในคราวหน้านะครับ วันนี้ขอจบการบรรยายเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ถึงเวลาที่เราจะได้ ศึกษาธรรมะ ในหลักสูตร ธรรมะ17คัมภีร์ต่อจาก คราวที่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเรายังค้างการบรรยายในส่วนของบาลีที่ว่า เอเตเตภิกขเว อุโภอันเต อนุปกัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ซึ่งก็แปลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลาง ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลาง ที่ไม่เข้าไป ในสองส่วน คือ ที่ได้กล่าวมาแล้วก็คือในส่วนของกามสุขาริกานุโยค ในส่วนของ อัตตกิลมัฏฐานุโยค ทั้งสองประการนั้นก็เป็น ทางสายริม ซึ่งอยากให้เราได้เข้าใจ เนื่องจากว่าในส่วนของการศึกษานั้น เราถือ ความเข้าใจเป็นหลัก หัวใจสำคัญของการศึกษานั้นอยู่ตรงที่เข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจประโยชน์จะมีน้อย ฉะนั้นจึงอยากให้เราได้มองเห็นความสำคัญของการศึกษา ถ้าเราให้ความสำคัญส่วนของความเข้าใจ มันมีประโยชน์ตรงที่เอาไปใช้ได้ เรียนแล้วเอาไปใช้ไม่ได้ก็ไม่เกิดประโยชน์ หรือฟังแล้วไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจก็ไม่เกิดประโยชน์ แต่ส่วนหนึ่งที่จะต้องยกเป็นแม่บทของการศึกษาก็คือบาลี ที่ว่าเอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา ก็หมายความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลาง ไม่เข้าไปใกล้ ทั้งสองอย่าง ไม่เข้าไปใกล้ทั้งสองอย่างนั้นมีอยู่ นะ ก็ขอให้เราได้มองเห็นความสำคัญ ตรงนี้ก่อน ทางสายกลางก็คือไม่ใช่ทางสายริม ถ้าทางสายริมก็ ไม่ใช่ทางสายกลาง ทำไมต้องพูด ก็พูด เพราะบางทีเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทางสายกลางเป็นไง ถ้าไม่มีริมจะมีกลางไหมฮะ ไม่มี ถ้าลงมีกลางก็ต้องมีริม ใช่ไหม มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางนี่เป็นส่วนสำคัญนะฮะ ผมอยากให้เราได้ดูบาลี ส่วนหนึ่ง ดูภาษาไทยส่วนหนึ่งเพราะต่อไปนี้เราจะต้องศึกษาทั้งสองส่วน เราได้เข้าใจผิดพลาดกันมาเป็นเวลานานมากเลยทีเดียว บางครั้งเราจะได้ยินว่าบาลีสันสกฤต ที่จริง แวะตรงนี้สักหน่อยดีไหมครับ บาลีเนี่ยเป็นของพระพุทธเจ้า สันสกฤตเป็นของพราหมณ์ เราเอามาควบพูดควบคู่กันเหมือนกับว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่ใช่เลยนะครับ บาลีเป็นภาษาที่พระพุทธเจ้าใช้ ส่วนสันสกฤตเป็นภาษาของพราหมณ์ แม้แต่คำว่าธรรมะอย่างที่เราได้ทำความเข้าใจกันในเบื้องต้น ถ้าหากว่าเราอ่านธรรมะ ฟังเสียงแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเราไปดูตัวหนังสือ ธรรมะที่ มีทอธง รอเรือสองตัวและตามด้วยมอม้า อันนั้นเป็น ภาษาสันสกฤตนะครับ แต่ถ้าเป็นธรรมะที่ทอธงตามด้วยมอม้าสองตัวอันนั้นเป็นภาษา บาลี ถ้าเราไม่เข้าใจตั้งแต่เริ่มต้นกันตรงนี้ ผมก็มั่นใจว่า เราจะไขว้เขวกันไปอีกมากมาย และคิดแล้วนะฮะว่า จะต้อง บรรยาย ธัมมะ ในขั้นอนุบาลกันใหม่ แม้ว่าจะปูพื้นฐานในเบื้องต้นกันมาแล้วตั้งสองเสาสามเสามาแล้ว แต่เราก็จะต้องพูดแล้ว พูดอีก เบื่อไหมครับ ไม่เบื่อนะฮะ เพราะว่าธรรมะไม่เหมือนอาหาร แตกต่างกันฮะถ้าอาหารแล้วก็เบื่อแน่ เช้าต้มยำกลางวันต้มยำเย็นก็ต้มยำพอวันรุ่งขึ้นอีกต้มยำ นะฮะไม่มียำต้ม เราก็เริ่มเบื่อ แต่ธรรมะไม่เบื่อ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่ารสแห่งธรรมะ ชนะรสทั้งปวง ธรรมะระโสธรรมะระสังชินาติ ผิดพลาด ช่วยแก้ไขด้วยกันเลยกันนะฮะแต่ว่า เราต้องเข้าใจคำว่าธรรมะ ต้องหมายถึงคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราต้องเรียนสองแถบสองอย่างท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า แถบหนึ่งให้เป็นภาษาบาลี อีกแถบหนึ่งให้เป็นภาษาไทย นะทางนี้เพื่อให้เราได้ทราบว่าบาลีว่าอย่างนี้ ภาษาไทยว่าอย่างนี้ แม้แต่ในพระไตรปิฎก นะฮะเราก็ต้องระวัง เพราะบาลีแทนที่จะแปลแล้วเป็นภาษาไทยกลับไปเป็นสันสกฤต บาลีแล้วต้องเป็นไทยสิครับไม่ใช่บาลีแล้วไปเป็นสันสกฤต แล้วก็เอาสันสกฤตเป็นภาษาไทย ไม่ได้ สันสกฤตเป็นพราหมณ์ฮินดู นะภาษาบาลีเป็นของพระพุทธเจ้า แม้พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสไว้ ไม่อนุญาตให้ภิกษุ ใช้ภาษาสันสกฤตทำสังฆกรรมฉะนั้นกิจของสงฆ์จะมาใช้ภาษาสันสกฤตไม่ได้ไม่อนุญาต ฉะนั้นทุกวันนี้เราใช้ภาษาสันสกฤตแทนบาลีและก็เป็นภาษาไทยไปเลย หารู้ไหมว่าสันสกฤตเป็นของพราหมณ์ฮินดู ฉะนั้นต่อไปนี้ นะแม้ผ่านมาแล้วและต่อไปนี้ก็คงจะต้องพูดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าใจแล้วอาจารย์ไม่ต้องบอกหรอก กว่าจะเสียงมี กว่าจะมีเสียงมาเนี่ย <laughs> ถ้าไม่มีเสียงมาก็ยังจะต้องบอกอันนี้เป็นภาษาบาลีนะอันนี้เป็นภาษาไทยนะ ต้องชี้แจงกันไป เอาละผมได้บอกแล้วว่า ตถาคเตนะเอเตเตภิกขเวนะอุโภอันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะเอาเริ่มต้นที่ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณี เอา ซึ่งก็แปลว่าดูก่อนภิกขุ เห็นไหม แต่ก่อนนี้เราใช้คำเราจะพูดดูก่อนภิกษุทั้งหลายในพระไตรปิฎกทั้งหมดดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หารู้ไหมว่าภิกษุนั้นเป็นภาษาสันสกฤต บาลีใช้คำว่าภิกขุครับฉะนั้นต้องเทียบดูนะ ต้องเทียบดูให้เราได้เข้าใจชัดว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย นะฮะ ฉะนั้น คำว่าภิกขุทั้งหลายนั้นเป็นคำบาลี ต่อไปนี้เราเป็นลูกหลานพระพุทธเจ้าก็ต้องใช้ภาษาของพระพุทธเจ้าภาษาของพระพุทธเจ้านั้นคือภาษาบาลี ไม่ใช่ภาษาสันสกฤต เอาละเราก็จะได้เข้าใจต่อพระพุทธเจ้าตรัสว่าตถาคตเนี่ยได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ทำดวงตาให้เกิดขึ้น ทำดวงตาให้เกิดขึ้น ทำญาณให้เกิดขึ้น ความสำคัญตรงนี้ ผมก็เห็นว่าเราท่านทั้งหลาย จะต้องมีความเข้าใจ ในส่วนของ บาลีและในส่วนของภาษาไทย เพราะ บางทีบางท่านอ่านแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ว่าตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งปัญญาอันยิ่งนั้นคืออะไรเรายังไม่ทราบ ทำดวงตาให้เกิดขึ้นเป็นยังไง ทำญาณให้เกิดขึ้นเป็นอย่างไร อันนี้เป็นคำบอกของพระพุทธเจ้า บอกใครครับ บอกใคร บอกปัญจวัคคีย์ เพราะปัญจวัคคีย์พบพระพุทธเจ้าครั้งแรกแล้ว เชื่อว่าพระพุทธเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้าไหมครับ ยังไม่เชื่อเลย นะยังมีปฏิกิริยาโต้ตอบ ว่าท่านเป็นผู้มักมากท่านจะได้กลับทะลุเป็นพระพุทธเจ้าได้อย่างไร นะ อันนี้ก็เป็นส่วนของ เรื่องทิฏฐิของคน นะตราบใดยังมีกิเลสอยู่เชื่อง่ายก็มีเชื่อยากก็มี กิเลสบางตัวเชื่อคนง่ายง่ายจนกระทั่งถูกหลอกหมดเนื้อหมดตัว กิเลสบางตัวเชื่อยากยากให้ดีวิเศษก็สั่นหัวลูกเดียวไม่เชื่อไม่เชื่อ และเชื่อใครเชื่อตัวเอง มันก็มี ทั้งที่ตัวเองเนี่ย มีอะไรอยู่เต็มตัวเลย กิเลสเต็มตัวเลยก็ยังเชื่อตัวเองอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้น การที่เราจะเชื่อพระพุทธเจ้านี่ไม่ใช่ของง่ายเลยนะครับ ยากที่สุด เพราะฉะนั้นก็ให้เห็นใจ ให้เห็นใจชีวิตของมนุษย์ ผู้เป็นปุถุชน ชนผู้ที่ยังมีกิเลสหนา ก็ต้องมีกิเลส เป็นตัวสรณะเชื่อมั่นไปก่อน จนกว่าพระพุทธเจ้าจะทรมาน ให้เกิดความเชื่อ นะความเชื่อความเลื่อมใสการยอมรับ อันนั้นคือศรัทธาถ้าศรัทธายังไม่เกิดไม่เชื่อใครได้ง่าย หรือศรัทธาเกิดแล้วถ้าเป็นศรัทธาที่ยังไม่ประกอบด้วยปัญญา ก็เชื่อใครไม่ได้อีกเหมือนกัน เชื่อง่ายแต่ว่าไม่เข้าถึงเหตุผลนะ อ้าวบอกครั้งแรกว่าตถาคตเนี่ย นะได้ตรัสรู้แล้ว ด้วยปัญญาอันยิ่ง ทำดวงตาให้เกิดขึ้นทำญาณให้เกิดขึ้น ด้วยปัญญาอันยิ่งก็คือ ปัญญาที่รู้แจ้งในอริยสัจสี่นะครับเข้าใจไว้ตรงนี้ก่อน ด้วยปัญญาอันยิ่งยิ่งกว่าธรรมดาทั่วๆไป แม้ก็ต้องนึกถึงบทสวดมนต์ของเราที่เราสวด และเราก็ยังรู้ผิดยังเข้าใจผิดอีกเยอะ ข้างหน้าเนี่ยนะครับแต่เข้าใจไว้ก่อนว่าปัญญาของพระพุทธเจ้าเนี่ยยิ่งกว่า ธรรมดา ปัญญาของพระพุทธ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณสุนันท์คุณสันติกนกพัฒนกิจรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศแก่บิดามารดาปู่ย่าตายายญาติและเทวดาทั้งหลายครับขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วก็คืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของนางสาวพรเพ็ญชาญพาณิชย์นายพรพรหมมนูพิบูล ร่วมมารับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายครับพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับสำหรับคืนนี้นะหมดเวลาจากลาท่านผู้ชมจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณสุนันท์คุณสันติกนกพัฒนกิจพร้อมทั้งบิดามารดาปู่ย่าตายายญาติและเทวดาทั้งหลายรวมถึงท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัส
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร
ดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์